สวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮาสิได้เห็ดปานใด โอ้ยย่างขึ้นเขามาเมีย เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ก็มีแดดน้อยๆเนาะจักหน่อยว่าฝนตกสั่นเลยฟ้าว เก็บแข่งฝน ย่านฝนตกไปเฮา พ้อแล้วพี่น้องพ้อแล้ว เบิ่ง โอ้ย ย่างมาเมื่อย มื้อนี้สิพยายามเก็บสวยๆเด้อมื้อนี้ เก็บกองไว้แล้วก็มาตัดขาบัดนี้พี่น้อง ดอกงาม นะดอกเห็ด ดอกงามแห้ง อันนี้แห้งงาม เป็นตะกินแซ่บผัดน้ำมันหอยแซ่บๆเด้พี่น้อง เก็บพอได้ค่านมค่าเนม พออีกแล้วพี่น้อง พุ่นอ่ะ พออีกแล้วพออีกแล้ว ผู้ลงคนเทิงเก็บเทิงจมพี่น้อง ที่เก็บกองไว้ไม่ยังได้พี่น้องอันไว้มานั่งตัดขาเจ้าของอัน อิหยังก็เก็บเห็ดมือเดียว เพิ่นถืกฝน ไหนบ่เห็น ได้แล้ว ถิ่มเป็นตะพังเลยอะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นถือกันนี่ ซ้ำมีแดดฟ้าวเก็บเดี๋ยวฝนตกมา เห็ดมันสิจืนโพด มันเก็บเอาพี่น้องอยู่ใต้หญ้า อยู่ใต้หญ้า มื้อนี้วันหยุด วัน holiday บ่ไปไสดอกพี่น้องอยู่กับป่า มาหาเก็บเห็ด หน้าไห้ใจฮักตัวพี่น้องจ้า เบิ่งดูพุ่นน่ะ หน้าให้ใจรัก เก็บยากหม่องนี้พี่น้องนี่เพิ่นอยู่ใต้หญ้า หญ้ามอด อยู่ใต้หญ้าอัน อิหยังบุหญ้ายืดๆเพิ่นหญ้าบ้านเฮาก็หญ้าอิหยังหึ หญ้าเอ็นยืด พี่น้องเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่เห็ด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  อุ้ยตายตาย เจอเห็ดอีกแล้ว โอ้ย พออีกแล้วโอ้ยพี่พี่จ้าพออีกแล้ว พออีกแล้วพออีกแล้ว เก็บพี่น้องเก็บ พออีกแล้ว เก็บมันยังสิเลย ตัดเอา ตัดเอาค่าต้น เฝ้าน้ำแดดก็เฝ้า พี่น้องเอ้ย ถ้าบดตัดขาไป พี่น้องเอ้ย เราเบิ่งอ่อนซ่อนอีพ่ออีแม่ข่อย เก็บทันตัว ไปพี่น้อง เก็บต่อ เก็บจ้า เก็บยาวไปยาวไป พี่น้องเอ้ย บ่เว้าหลายยายห่าง เอามันแข็งๆ มื้อนี้ เอาแข็งๆ เอาแข็งๆ เบิ่งเพิ่นเกิดอยู่ใต้หญ้ามอดพี่น้อง น้อยๆ นี่ โอ้ย แซ่บแท้เด้นี่ พี่น้องเอ้ย เก็บ เก็บยาวไป เพิ่นขึ้นคักขึ้นแน่ มาบาดนี้ ถืกแดดพี่น้อง ดอกน้อยๆ ก็กำลังแซ่บตัว อึบ โอ้ย เน่า อยู่ใต้หญ้ามอดขายาวยาวพี่น้อง พุ้นน่ะ ขายาวเทะเลอเทะเลอยู่ ขายาวๆ พี่น้องเอ้ย อิบ พุ้นละ สิได้เต็มถังแล้วเด้พี่น้อง จะได้เต็มถังแล้ว เก็บให้พี่ๆ ได้เบิ่งก่อน แล้วจั่งค่อยมานั่งตัดขา แดดมาแล้ว เพิ่นขึ้นไปว่า ดันหญ้ามอดขึ้นมาพี่น้องพุ้นน่ะ ผัว เป็นเงาขึ้นมาเลย โอ้ย ดอกนี้เพิ่นดันถืกหญ้า อันถืกฮากสนขึ้นมาพุ้น โอ้ย เสียดาย เอาได้ส่ำนี้ก็เอา อึ๊บ พ้ออีกแล้วพี่ๆ จ๋า บัดที่นี่ก็สิได้เวลาแล้ว ขอเก็บเห็ดกลุ่มนี้ก็สิลาพี่ๆ ไปกับเห็ดกลุ่มนี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้สาวไทยไกลบ้านแหน่เนาะจ้ะเนาะ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้สาวไทยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้นำแหน่เด้อจ้ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆ ไปของสาวไทยเนาะจ้ะเนาะ สาวไทยก็สิขออนุญาตเก็บอันกลุ่มนี้แล้วก็สิได้ขออนุญาตไปหาเก็บหมากบลูแบร์ต่อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ